ท่ามกลางป่าอันกว้างใหญ่ที่กำลังผลัดใบ ใต้ท้องฟ้าสีครามแต้มด้วยก้อนเมฆบางเบา ภาพทิวทัศน์ช่างเงียบสงบอย่างน่าประหลาด ความเงียบสงบถูกฉีกกระชากด้วยเสียงอ้ากระทันหัน ร่างเงาในชุดสีเข้มถูกเหวี่ยงกระเด็นไปด้านหลัง ทันใดนั้น นักรบในชุดเกราะแน่นหนาก็ถูกซัดปลิวไปเช่นกัน เพียงแค่ตะโกนโอ้ยอย่างตกตะลึง ขณะที่เขากำลังกลิ้งไปมาบนพื้น เสียงร้องโหยหวนอีกเสียงอักก็ดังขึ้นจากที่ไกลออกไป ตรงที่เพื่อนร่วมทีมคนสุดท้ายของพวกเขา ซึ่งเป็นนักเวทก็ถูกโค่นลงเช่นกัน ต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดก็ปรากฏตัวในที่สุด ลิงตัวหนึ่งสวมเสื้อเกราะ สวมหมวกเหล็กที่หัว มือถือกล้วยไว้แน่นคล้ายดาบ มันร้องเสียงคิคิเบาๆ แล้วก็หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งและสนุกสุดเหวี่ยง อุกคิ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 พร้อมกับกระทืบเท้าลงพื้นอย่างมีชัย ท่ามกลางความวุ่นวาย มีผู้เล่นเพียงคนเดียวยังคงยืนหยัดอยู่ หญิงสาวคลุมศีรษะกำมีดสั้นไว้แน่น สายตาคมกริบไม่หวั่นไหว ลิงตัวนั้นพลันเงียบกริบ ความสนใจของมันตอนนี้พุ่งไปที่ร่างที่เพิ่งปรากฏตัว บ่งบอกถึงการเผชิญหน้าที่ต้องใช้ไหวพริบที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เสียงหัวเราะคิกคัก คิกคัก ดังขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ ลิงตัวหนึ่งในชุดเกราะปะปุ แกะเปลือกกล้วยอย่างร่าเริง ตั้งใจจะโยนลงพื้น ทว่าเสียงที่เยือกเย็นและคุกคามพลันดังขึ้นจากด้านหลัง ลิงตัวนั้นสะดุ้ง มองลงมาอย่างสับสน พึมพำเสียงอุกิที่ไม่สมบูรณ์ออกมาจากใต้เงาของฮูด Hyrkan เงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มบ้าคลั่ง เขาเอ่ยปากช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยการข่มขู่ เจอแกแล้วนี่ ตอนนี้แกตายแน่แล้วล่ะ
Hyrkan เหวี่ยงดาบขึ้น คมดาบที่อาบไปด้วยรัศมีสีน้ำเงินสดใส วาดเป็นส่วนโค้งแห่งความตายกลางอากาศ กวาดผ่านร่างอสูรลิงสวมเกราะที่พุ่งเข้ามา เสียงฉั่วดังกังวานบาดหู คมดาบฟันผ่าทุกสิ่งในวิถีของมัน ทว่าเจ้าลิงกลับว่องไว หลบหลีกการโจมตีของ Hyrkan ได้อย่างคล่องแคล่ว จากนั้นมันก็กระโดดไปยังกิ่งไม้อื่น ตีลังกาบนอากาศเพื่อหลบหลีกการกวาดฟันที่อาจถึงตาย Hyrkan ขมวดคิ้วเมื่อเห็นเหยื่อบางส่วนหนีรอดไปได้ เขาคำรามด้วยความหงุดหงิดที่ฉายชัดบนใบหน้า ให้ตายสิ นี่มันเรื่องจริงหรือเนี่ย
ใบหน้าของ Hyrkan มืดครึ้มลง สายตาฉายแววหงุดหงิดระคนสมาธิอันแน่วแน่ เขาสบถในใจว่าเจ้านี่มันน่ารำคาญจริง ๆ มันเร็วเกินไป แถมยังมีต้นไม้ขวางทางทำให้ฉันโจมตีได้ไม่ถนัดเลย เมื่อเห็นว่าการโจมตีแบบเดิมไม่ได้ผล การตัดสินใจที่กล้าหาญก็ผุดขึ้นในใจเขา ถ้าอย่างนั้นอย่างเด็ดเดี่ยว Hyrkan รวบรวมกำลังไปที่ขา เตะพื้นดินขรุขระอย่างแรง แล้วกระโดดขึ้น กลางอากาศ ดาบสั้นก็ปรากฏขึ้นในมือเขา พร้อมเปล่งประกายพลังงานสีน้ำเงินเจิดจ้า โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย Hyrkan เงื้อดาบ ฟาดเป็นเส้นโค้งพลังงานขนาดมหึมา ไล่ตามลิงไป สัตว์ประหลาดลิงที่กำลังกระโดดโลดเต้นอยู่กลางอากาศก็หยุดชะงักลงกระทันหัน มันประหลาดใจอย่างยิ่ง ต่อการโจมตีแบบวงกว้างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คมดาบสีฟ้าแหวกอากาศออกไป นำพากำลังทำลายล้างพุ่งตรงเข้าหาเป้าหมายที่ยืนนิ่ง
เสียงโลหะกระทบกันบาดหูดดังขึ้น ขณะที่ดาบเปล่งแสงสีน้ำเงินสดใสพุ่งเข้าใส่ เผชิญหน้ากับการโจมตีที่ไม่คาดคิด ทหารลินยักษ์เบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง แต่ในชั่วพริบตานั้นเอง ความรู้สึกเย็นเยียบก็แล่นไปตามกระดูกสันหลังของมัน ดาบปัดเข้าไปในลำต้นไม้ห่างจากมันเพียงคืบเดียว ลิงก็แผดเสียงอุกกิกกิกกิกออกมาอย่างร่าเริง และเย้ยหยัน บนพื้นดิน Hyrkan ยืนตระหง่านอยู่ข้างหน้า เขายื่นมือออกไป เสียงของเขาเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง เผยแผนการอันโหดเหี้ยมทั้งหมด ดาบเป็นแค่เหยื่อล่อเท่านั้น ไอ้งั่ง
ภายใต้การควบคุมของ Hyrkan โกเลมหินยักษ์ได้เปิดใช้งานโหมดจำลอง พลังเวทสีน้ำเงินเข้มปะทุขึ้นปกคลุมร่างมหึมาของมัน ด้วยเสียงคำรามกึกก้อง โกเลมได้ปล่อยการโจมตีอันรุนแรงออกไป กำปั้นที่ห่อหุ้มด้วยแสงสีน้ำเงิน พุ่งเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง บดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า ต้นไม้หักโค่น ก้อนหินแตกกระจาย ท่ามกลางความพิโรธที่น่าสะพรึงกลัว ณ ใจกลางแห่งการทำลายล้างนั้น เจ้าลิงเกราะผู้น่าสงสาร ไม่มีโอกาสแม้แต่จะต่อต้าน ถูกพลังอำนาจที่แท้จริง กลืนกินจนหมดสิ้น Hyrkan ร้อนลงบนกิ่งไม้ใหญ่ใกล้ๆ อย่างแผ่วเบา เขายืนนิ่งเงียบ เฝ้ามองผลงานของตนเองจากเบื้องบน เบื้องล่าง ท่ามกลางซากปรักหักพัง คือร่างของเจ้าลิงเกราะ หน้าต่างระบบสีน้ำเงิน ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา แจ้งว่า คุณได้รับฉายา ผู้ล่าลิงเกราะคนแรกแล้ว รอยยิ้มพึงพอใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของ Hyrkan เยี่ยมมาก เขากระซิบ
Hyrkan จ้องมองดูไอเทมหัวกะโหลกที่เปล่งแสงสีน้ำเงินเรืองรองลึกลับในอุ้งมือ รอยยิ้มเย็นชาและเต็มไปด้วยความมั่นใจผลิบานบนริมฝีปากเขา ได้เวลาออกล่าเพิ่มอีกสัก2-3ตัวแบบนี้แล้ว เขาประกาศแววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ในขณะเดียวกัน ณสถานที่ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง บรรยากาศกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปมืออาชีพจำนวนมาก สาดประกายไม่หยุดหย่อน สร้างภาพที่สว่างจ้าและวุ่นวาย ท่ามกลางโถงใหญ่ที่สง่างามและหรูหรา มาทาดอร์ เชฟ และชิรูกำลังก้าวลงจากบันไดใหญ่ที่ปูพรมแดงอย่างสง่างาม ฝูงนักข่าวเบียดเสียดกัน ยกกล้องขึ้นสูง และตะโกนด้วยความตื่นเต้นว่า โปรดมองมาทางนี้ ทางนี้ด้วย เสียงโห่ร้องกึกก้องไปทั่วห้องโถง นี่คือเชฟแห่งกิลด์เรดบูสและชิรูแห่งกิลด์ทันเดอร์ฮันเตอร์ขอแสดงความยินดีที่ทั้งสองท่านพิชิตบอสตัวสุดท้ายของบทแรกได้สำเร็จท่ามกลางฝูงชน นักข่าวคนหนึ่งรีบเบียดขึ้นมาด้านหน้า จ่อไมโครโฟนไปทางชิรูและถามรัวเร็ว ราชินีสายฟ้า ท่านมีอะไรอยากจะแบ่งปันบ้างไหมครับ ชิรูที่กำลังยิ้มและโบกมือทักทายชะงักไปเล็กน้อย รอยยิ้มของเธอกลายเป็นกระอักกระอ่วนเล็กน้อย เมื่อเจอคำถามที่ไม่คาดคิด
ชิรูยิ้มอย่างอ่อนหวาน ฉันคิดว่าครั้งนี้เราโชคดีมาก เธอพูดด้วยน้ำเสียงถ่อมตนแต่หนักแน่น เราจะพยายามต่อไปเพื่อนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในอนาคต ทันทีที่สิ้นคำพูด รอยยิ้มบนใบหน้าพลันเลือนหาย กำปั้นในถุงมือเหล็กกำแน่น ดวงตาเปิดกว้างเป็นประกายเย็นชาและเจ้าเล่ห์ การเปลี่ยนแปลงภายในที่ไม่เคยมีใครรับรู้ ขณะที่ทั้งสองก้าวเดินไปตามโถงทางเดินกว้างใหญ่ เฮาฮุยคล้องแขนเธออย่างมีความสุข ใบหน้าอมชมพูด้วยความชื่นชม พี่ชิรุสุดยอดที่สุดเลย หนูคิดว่าเราตายแน่แล้วตอนที่สัตว์ประหลาดชุดสุดท้ายบุกเข้ามา แต่พี่ก็บุกเดี่ยวเข้าไป และเอาชนะท่านเขาผู้เสื่อมทรามคนนั้นได้ ฉันแค่โชคดีเท่านั้นแหละ ชิรุตอบอย่างสงบนิ่ง สายตาไม่ไหวติง เราคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากกลุ่มกระทิงแดง ทว่าลึกๆในใจ แววตาของเธอกลับแน่วแน่ยิ่งกว่าครั้งไหน มุ่งตรงไปยังเป้าหมายเดียว คว้าชัยชนะอันสมบูรณ์แบบ
ในจิตใจของชิรู ภาพของ Hyrkan ในหน้ากากฮาฮอและรอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏขึ้น ร่างกายเปล่งพลังงานสีเขียวอมน้ำเงินดูน่าหลงไหล เธอตัดสินใจแน่วแน่ เราต้องการทักษะของเขา กลับมาสู่ความจริง ในห้องสุดหรู ชิรูออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด เฮาฮุย ติดต่อแฮชเดี๋ยวนี้ เฮาฮุยสะดุ้งหันกลับมา สีหน้าเธอแสดงออกถึงความประหลาดใจปนความไม่พอใจอย่างชัดเจน อะไรกัน ทำไมพี่ถึงต้องการไอ้ขี้แพ้นั่นด้วย ชิรูยกมือขึ้นนวดขมับอย่างเหนื่อยล้า กลั้นลมหายใจเฮือกหนึ่ง สายตาของเธอดุบันกว่าที่เคยเมื่ออธิบายว่า มีบางอย่างที่เราต้องออกล่า ในเวลาเดียวกัน ณ ป่ารกร้าง เสียงดังแสบแก้วหูดังขึ้นเมื่ออุปกรณ์ในมือ Hyrkan แตกเป็นเสียงๆหน้าต่างแจ้งเตือนระบบปรากฏขึ้นตรงหน้า ความทนทานของอุปกรณ์นี้เป็นศูนย์และถูกทำลายแล้ว ยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของศัตรูที่เพิ่งถูกกำจัด รายล้อมด้วยกองทัพโครงกระดูกผู้ภักดี Hyrkan มองเศษชิ้นส่วนในมือแล้วพึมพำเบาๆ อ้า
ท่ามกลางซากปรักหักพัง Hyrkan ขมวดคิ้วมองปลายดาบที่แตกหักอยู่ในมือ ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนของการต่อสู้อันดุเดือดที่เพิ่งจบลงไป บ้าเอ้ย นี่มันสุดขีดแล้ว บางทีถึงเวลาที่ต้องหาอุปกรณ์ใหม่ เขาคิดอย่างหัวเสียในใจ แต่แล้วสีหน้าที่ซ่อนอยู่หลังหน้ากากก็หม่นลงด้วยความกังวล แต่ปัญหาคือฉันไม่มีเงินสำหรับเรื่องนั้น ดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากออกล่าอัญมณีแล้ว เมื่อตัดสินใจได้แล้ว ความคิดของเขาก็พุ่งไปที่ไอเทมพิเศษชนิดหนึ่ง อัญมณีสัตว์ประหลาด พวกมันคืออัญมณีล้ำค่าหายาก มีอัตราการ drop ต่ำมากเมื่อกำจัดสัตว์ประหลาดได้ อัญมณีเหล่านี้เป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างอุปกรณ์ และคุณค่าของพวกมันอยู่ที่ผลเสริมพิเศษที่พวกมันมอบให้ ขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์ประหลาดที่ drop ตัวอย่างเช่น อัญมณีกอบลินเขียวที่เปล่งประกายสีเขียว อาจเพิ่มความว่องไว1แต้ม ในขณะที่ผลึกอัญมณีมนุษย์หมาป่าสีน้ำเงินน้ำแข็ง จะเพิ่มพลังโจมตีอันล้ำค่าถึง2แต้ม
Hyrkan ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ไอเดียหนึ่งก็แวบขึ้นมาในหัว อัญมณีที่ได้จากพวกฝูงลิงเกราะเหล็กนั่นเยี่ยมยอดมากสำหรับการสร้างอุปกรณ์ เขาคิดในใจ ภาพของไอเทมอันทรงพลังและเปล่งประกายปรากฏขึ้นทำให้มุมปากของเขาเผยรอยยิ้มอย่างมั่นใจ Hyrkan ยกมือขึ้นสูง เสียงประกาศกึกก้องเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นทำลายความเงียบสงัด เอาล่ะ จากนี้ไปเราจะตามล่าลิงเกราะเหล็กจนถึงตัวสุดท้าย พลังบ้าคลั่งระเบิดออกมาจากตัวเขา Hyrkan กางแขนทั้งสองข้างออก ใบหน้าภายใต้หน้ากากบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มป่าเถื่อน ลิ้นเลียริมฝีปากยาวอย่างตื่นเต้น เสียงหัวเราะอันโหดเหี้ยมของเขาดังก้องไปทั่ว ทำให้กองทัพโครงกระดูกต้องตะลึงงันไปชั่วขณะ ต่อความกระหายเลือดถึงขีดสุดของนายท่าน 9 ชั่วโมงต่อมา ภายใต้ฮูดใบหน้าของ Hyrkan ในตอนนี้ดูซูบผอมและซีดเซียว ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด เขาพึมพำอย่างเลื่อนลอยในความพ่ายแพ้อันขมขื่น มันไม่ยอม drop เลย
ท่ามกลางป่าที่รกร้าง ซากศพสัตว์ประหลาดกองพะเนินเทินทึก สร้างเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว Hyrkan มองลงไปด้วยความกระวนกระวาย พึมพำกับตัวเองว่า มันน่าจะ drop แล้วนะ ความอดทนของเขาดูเหมือนจะหมดลงแล้ว เขาทรุดตัวลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหลงใหล ยื่นมือไปข้างหน้า เหมือนกำลังค้นหาบางสิ่งบางอย่างอย่างสิ้นหวัง กองทัพโครงกระดูกยืนนิ่งอยู่ด้านหลัง เฝ้าดูนายของตนอย่างเงียบงัน Hyrkan กระซิบกับตัวเอง เสียงเจือความบ้าคลั่งเล็กน้อยว่า ไม่ อาจจะขาดอีกตัวเดียวเท่านั้น ใช่แล้ว แค่อีกตัวเดียวก็พอ เฮ้ย เสียงตะคอกดังขึ้นอย่างกระทันหัน ขัดจังหวะความคิดของ Hyrkan เขาสะดุ้งเงยหน้าขึ้น และสิ่งแรกที่เห็น คือรองเท้าบูทหุ้มเกราะสีแดงเข้มที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า จากด้านบน เสียงเย็นชาดังลงมาจากด้านหลังหมวกเกราะที่ปิดมิดชิดของผู้เล่นแปลกหน้า ร่างกายทั้งหมดของเขาสวมชุดเกราะสีแดงดำอันวิจิตรประจง แผ่รัศมีที่กดดัน เจ้าคงเป็นหน้ากากฮาโฮ Hyrkan ตกตะลึง เขาดึงขอบหมวกคลุมศีรษะลงเล็กน้อย เผยให้เห็นส่วนหนึ่งของหน้ากาก และดวงตาที่คมกริบที่กำลังหรี่ลง ความคิดหลายอย่างผุดขึ้นในหัวของเขาอย่างรวดเร็ว คนนี้เป็นใคร แถมยังใส่ชุดเกราะจิ้งจกเพลิงราคาแพงอีกต่างหาก
ร่างหนึ่งสวมชุดเกราะเต็มตัวสุดอลังการ ในโทนสีหลักแดงเข้มและดำสนิท ยืนตระหง่านอย่างคุกคาม สายตาของ Hyrkan แม้จะถูกบดบังอยู่หลังหน้ากากฮาเดะก็ยังคงคมกริบขณะวิเคราะห์คู่ต่อสู้คนใหม่ เขาคิดในใจว่า ดาบของวีรบุรุษออร์คนั่นหมายความว่าเขาต้องมีเลเวลอย่างน้อย 70 อย่าบอกนะว่าเป็นหนึ่งในพวกนั้น ภาพของกลุ่มคนที่เขาไม่อยากเจอ ฉายแวบขึ้นมาในใจของ Hyrkan ทำให้บรรยากาศยิ่งทึมหนัก ผู้สวมเกราะยืนนิ่ง หมวกเกราะปิดบังใบหน้ามิดชิด เผยให้เห็นเพียงอัญมณีสีแดงฉานบนหน้าผากที่กำลังวูบวาบอย่างน่าขนลุก พื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะหยุดนิ่งชั่วขณะ ความเงียบถูกทำลายลงด้วยเสียงทุ้มต่ำที่ดังขึ้นจากหลังแผ่นโลหะเย็นเยียบ ข้ามีนามว่า Kiyote สิ้นเสียง Kiyote ก็คำรามเสียงดัง แล้วตามด้วยท่าทาง emote อันเป็นเอกลักษณ์ คล้ายกับเกาเรนเจอร์
ท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยแสงแดด เสียงโลหะดังกังวาน ฉับ อย่างเย็นชา นั่นคือ Kiyote ที่เพิ่งแสดงท่าทางแปลกประหลาดจบลง Kiyote เอ่ยขึ้นอย่างชัดถ้อยชัดคำและมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าข้าได้ยินมาว่าช่วงนี้เจ้าค่อนข้างดังใน VTube นั่นหมายความว่าถ้าข้าชนะเจ้าข้าก็จะดังตามไปด้วย เพราะฉะนั้นข้าขอท้าเจ้าประลองอย่างเป็นทางการ สิ่งที่ตอบกลับคำท้าทายอันแข็งกร้าวมีเพียงความเงียบงัน Hyrkan ยังคงซ่อนมือไว้ในกระเป๋า กวาดตามมองคนแปลกหน้าอย่างเงียบๆ โดยไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ไอ้ขี้แพ้ที่อยากเป็นที่สนใจอีกคนสินะ เขาคิดในใจ ความสับสนในตอนแรกแปรเปลี่ยนเป็นความหงุดหงิดที่ปรากฏชัดบนใบหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันก็หงุดหงิดพออยู่แล้วที่ล่าเท่าไหร่ก็ได้ไม่หินวิญญาณสักที นี่ดันมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้มาป่วนอีก Hyrkan ไม่คิดจะตอบโต้ เขาหันหลังเดินจากไปอย่างเด็ดขาด น้ำเสียงเย็นชาและห้วนๆดังขึ้นว่า ฉันไม่ว่าง ไปซะ Kiyote ตะลึงงันไปชั่วขณะเมื่อถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี แล้วรีบตะโกนออกมาอย่างสิ้นหวังว่า เฮ้ เดี๋ยวก่อน ได้โปรดเถอะนะ ข้าวิงวอนเจ้าเลย
Kiyote กำหมัดแน่น พลางเอ่ยปากวิงวอน ข้าจะให้เจ้า 5,000 ทอง หากเจ้ากล้าต่อสู้กับข้า Hyrkan ที่เฝ้ามองจากไกลๆ เงียบๆในชุดคลุมมีฮูดถกปะกลอร่างอยู่ ถอนหายใจในใจ พวกชอบเรียกร้องความสนใจอีกแล้วสินะ ทว่าข้อเสนอที่เย้ายวนนั้นกลับเหมือนสวิตช์เปลี่ยนความไม่สบายใจแต่แรกให้กลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ในชั่วพริบตา ท่ามกลางแสงสลัวของสนามรบ Hyrkan พุ่งทะยานราวกับเงาผี เลื่อนผ่านโครงกระดูกทหารของเขาเหมือนกำลังค้นหาคำตอบ ก่อนที่ Kiyote จะได้ตั้งตัว Hyrkan ก็เข้ามาประชิดตัวทันที มือหนึ่งวางบนไหล่คู่ต่อสู้ ดึงเขาเข้ามาใกล้ ภายใต้หน้ากากฮาร์เดอร์ รอยยิ้มกว้างที่คมคายและตื่นเต้นปรากฏขึ้น ในตาของเขาหรี่ลงด้วยความสุข ยินดีต้อนรับครับท่านสุภาพบุรุษ Hyrkan กระซิบด้วยน้ำเสียงที่หวานชื่น และเต็มไปด้วยการแดกดัน ฉันรักคนแบบนี้จริง ๆ